เปียกอ่ะ มันตายแล้ว
พ่อ พ่อตายแล้ว หนูอยากกอด
อยากกอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากถามว่าทำไม ถึงไม่มาหาหนู
ภารกิจแห่งความหวังตามหาพ่อให้กับพี่น้ำฝน ตอนนี้เราได้คำตอบมาแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าคำตอบนี้คงจะไม่เป็นไปอย่างที่พี่น้ำฝนหวังไว้ ว่าโมเมนต์ปาฏิหาริย์แห่งรักจะได้กราบจะได้กอดคุณพ่อนะครับ เพราะว่าคำตอบที่เราไปได้มาจากบ้านหลุงจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือ คุณพ่อเธอเสียชีวิตแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือว่าตั้งแต่เธออายุ สาม ขวบนั่นเอง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ คุณพ่อไม่เคยกลับมาตามหาเธอที่นี่อีกเลยนะครับ วันนี้อีเต้ยอยู่ที่ปากซอยทางเข้าบ้านพี่น้ำฝนครับ เพื่อที่จะมาแจ้งข่าวนี้กับเธอครับ เส้นทางแห่งความหวังนับพันกิโล สระแก้ว เพชรบูรณ์ เพื่อตามล่าปาฏิหาริย์ สุดท้ายได้คำตอบที่ไม่สามารถเลี่ยงความจริงได้ รอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของพี่ฝนวันนี้ เธอดูมั่นใจเต็มร้อยนะครับว่ากำลังจะได้กอดพ่อที่พลัดพรากกว่า สามสิบ ปี ทั้งที่มันไม่ใช่
ขอบคุณนะ ดี
ให้หายเหนื่อยก่อน
<chuckles>
ให้หายกินน้ำกินท่าก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ
คิดว่าวันนี้เต้ยมาหาทำไม
คิดว่าเจอพ่อ
คิดว่าเจอพ่อ ทำไมถึงคิดว่าเจอคุณพ่อ
ไม่ ถ้าไม่เจอ พี่คงไม่กลับมาหาหนูอีก ไม่กลับมาให้คำตอบ
คำตอบนะได้อยู่แล้ว เจอหรือไม่เจอนะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เต้ยเริ่มจากเล่าทีละฉากของภารกิจที่บ้านหลุงเพชรบูรณ์ให้พี่น้ำฝนฟังนะครับ จนมาถึงตอนนี้ก็ช็อตคำตอบสำคัญแล้วล่ะครับ ก็จะมาตามหาเต้ยมาตามหาพ่อให้ลูกสาวเขา ตรงนั้นเขาก็ตอบกันเลยว่า โอ้ เปียกอ่ะ มันตายแล้ว
พ่อ พ่อตายแล้ว
อันเนี้ยคือสิ่งที่ ที่ชาวบ้านเขาบอกเต้ยนะ นั่นแหละเขาบอกว่า คุณพ่อตายแล้วตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ใจเย็น วันนี้เต้ยก็เลยพามาให้ได้แค่นี้
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า